ไม่ไ้เสร็จแปลว่าอะ่แปว่าเต้องไปรงคับเขามาเลยไม่เก่งรงครับดูสิเอาอีกเอบเอาแปีให้คุณแม่เตตกมาเจ็บนะตกมาเจ็บนะ เอริกเดินลงมาเร็วเอาแปลงมาให้คุณแม่ด้วยเร็วเอริกคนดีเอาแปลงมาให้แม่หรอคะโนนั้นเอริกคนเก่งมาเปลี่ยนแชมเพิร์ูก่อนเร็วเอริกคนเก่งหรือเปล่าเอริกคนเก่งหรือเปล่าเอริกคนเก่งหรือเปล่านะ